ครับผมสวัสดีครับผมผมพ่อครับพ่อหมูตกกกร้านส้มตำแม่หมูตกกกคือเก่าแล้วครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติม เราต้องไปเอาตัวเด็ดๆมาแล้วครับมื้อนี้เนาะครับผม ก็คือพ่อหมูบอกว่านะครับก็คือ ปล่อยหวยคำนวณสุดของพ่อหมูไปแล้ว เดี๋ยวพ่อหมูสิพ่อไปเอาเลขวัดปู่ไชยวานครับผม ยินข่าวว่าเพิ่นปล่อยแล้ว บอกจะบอกแห้งครับซึมนิดๆหน่อยเดี๋ยวงวดนี้พ่อหมูสิพ่อไปเอาเบิ่งว่าเลขเพิ่นสิตรงตัวไหนกับพ่อหมูบ่คือเพิ่นตัวไหนแน่ เดี๋ยวเฮาสิไปเจาะ เอาจังๆเพิ่นว่าให้ยินเพิ่นว่าเขียนใส่กระดานไว้แล้วเนาะเดี๋ยวพ่อหมูจะพ่อFC ท่านผู้ชมไปเบิ่งนำทุกคนนะครับเนาะ พ่อหมูขออนุญาตเอาคนนี้ลงเลยครับผม คือเพิ่นว่าน่ะ ไอ้ใส่หน้ากากมันเกี่ยวกับหยังว่าซั่นถ้าจะว่าใส่หน้ากากนี่ เกี่ยวหยังซั่นมันป้องกันโควิดบ่ว่าซั่นบ่เกี่ยวกับโควิดว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่หน้ากากนี่เกี่ยวกับหูว่าซั่นผมก็งงเอาบ่แม่นอีหลีเนาะเกี่ยวกับหูว่าซั่น FC นั่นเอาออกก่อนเพราะว่ามันเกี่ยวกับหูบ่ได้เกี่ยวกับโควิดเนาะอันนี้ พ่อหมูขออนุญาตออกแล้วพ่อหมูสิได้เว้านี่นะปวดกกหูครับผม ใส่หลาย เดี๋ยวพ่อหมูสิพ่อ ไปวัดไชยวานครับไปเบิ่งตัวเลขเด็ดๆมาฝาก FC เพราะ FC ไปเบิ่ง ถึงวัดเพิ่นเลย ยินข่าวว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปบ่ให้หยังไปเว้าก็บ่อยากเห็นหน้าเห็นตาเฮาก็บ่ให้ถ่ายเห็นเนาะย้านมันเดือดร้อนเพิ่น พ่อหมูเพิ่นเบิ่งตัวเลข เพิ่นแยกบนเป็นบนแยกล่างเป็นล่างยินข่าวว่าจังซั่นเนาะ พ่อหมูก็จะพ่อ FC ไปเบิ่งมื้อนี้ว่า มันเป็นจังใดเพิ่นคือให้แม่นให้หยังแท้คือเข้าสู่งวดแท้พ่อหมูก็ได้ไปกราบไปศรัทธาเพิ่น ว่าพ่อหมูอยู่ใกล้พ่อหมูก็หัวแต่ยินข่าวแต่ว่าเพิ่นให้มา ถือทุกงวดครับผม เมื่อพ่อหมูว่าโหคือตกข่าวแท้ค่าตำตำบักหุ่งบ่ ย่านตำตำบักหุ่งนี่ล่ะก็เลยบ่รู้ ข่าววงในวงนอกเนาะแต่ว่ามื้อนี้พ่อหมูหยุดช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดคือเว้าให้ฟังนั่นล่ะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่กันยากลำบากสิไปไสมาไสแหน่ก็ได้เนาะชีวิตลำบาก ก็บ่ได้ลำบากผู้เดียวครับเบิดโลกเลยครับเบิดชีวิตทั้งประเทศไทยซอยๆกันครับผมเดี๋ยวก็หายไปจากไข้หวัดนก ไข้อันนั้นอันนี้แน่ครับโรคนั้นโรคนี้มา จักหน่อยก็ซาไปเนาะให้ท่านผู้ชม FC ของพ่อหมู อยู่ดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนอย่าไปย้านคักหลายครับผมขอปฏิบัติตามทางการเพิ่นบอกล้างมือดูๆป้องกันตัวเองอยู่ห่างๆกันครับผมเป็นดวงห่างแต่ว่าก็ห่วงครับผมเนาะเดี๋ยวตามพ่อหมูไปครับผมพ่อหมูจะก็ไปวัด ไปเบิ่งตัวเลขของวัดหลวงปู่ไชยวานเขาเนาะครับเนาะตามพ่อหมูมาครับผม ครับผมพ่อหมูกับพ่อมาถึงวัดแล้วเนาะครับเนาะ วัดที่พ่อหมูบอกไว้เมื่อเช้านี้เนาะว่าสิพ่อ มาวัดไชยวานเท่านี่แหละครับผม พ่อหมูก็สิมาเบิ่งตัวเลขของหลวงปู่เพิ่นที่เพิ่นให้มาเมื่อเช้านี้ ที่เพิ่นบอกมาเมื่อเช้านี้เนาะพ่อหมูก็เพิ่งเข้ามาวัด เดี๋ยว พ่อหมูพอชมวัดก่อนนะครับเนาะ ก็คืออยู่ในวัดพ่อหมูบ่อยากเสียงดังหลายครับผม พ่อหมูก็ว่าเขามาเบิ่งตัวเลข สิมาถามเพิ่น เพิ่นอยู่บ่เนาะถ้าบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ บ่อยู่เขาก็ถ่ายเอาแต่ตัวเลขครับผม ครับผม ผมมาแล้วพอมาเจ้ามาขออนุญาตเพิ่นแล้วครับแม่หมู จะ ลงทั้งช่องแม่หมูตกคกอะครับพ่อหมูตกคกนะครับเนาะ พ่อหมูก็เข้ามาเบิ่งก่อน <coughs> ตัวเลขปู่วัดชัยวานนะครับเนาะ ครับเพิ่นบอกว่าถ้ามากก็มาเบิ่งเอาไว้ในกระดานเลยนะครับเนาะ ปู่ ครับผมปู่เพิ่นก็อยู่นี่แหละนะครับเนาะ ครับผม มื้อเช้านี่มาถ่ายบ่ติดครับผม ครับบ่ติด ออกแท้ครับผม ครับหลวงปู่เพิ่นก็อยู่นี่แหละนะครับเนาะ ครับผมแต่ว่าผมมาเบิ่งตัวเลขให้นะครับเนาะ ครับผม เลขหลวงปู่เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วนะครับในกระดานนะครับ พ่อหมูก็พามาเบิ่ง ครับผม เลขที่ปู่เพิ่นเขียนไว้แยกบนแยกล่างนะครับเด้อ แยกบนแยกล่างครับ บนนี้ก็จะ930 039 30 90ครับผม ล่างนี่ก็ชัดเจนนะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับ2พฤษภาคม64ล่าง16 61กับ72นะครับเนาะครับ ของงวดวันที่2เนาะ FC เห็นขั้นพอหมอบ่ข้างล่างจะเป็นรวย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 เลยครับผมรวยแทงงวดนี้ครับ มือพอหมูอยากสั้นเนี่ยครับผมไม่ได้ออกขากล่องมา ครับ เดี๋ยวพอหมูซูมเข้าให้ไกลๆเลย ครับผม นะครับตามนี้เดี๋ยวพ่อหมูก็จะขึ้นใส่นา โทรศัพท์อีกที่หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ คือ ทั้งปูเพิ่นบอกเนาะบ่ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์อีหยังบ่ให้ซักให้ถามเนาะ มา เอาตัวเลขน้ำปูเพิ่นครับผมก็เขียนไว้ในกระดาน ครับ ปูเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละครับผม สถานที่ วัดก็ร่มเย็นครับผม ต้นไม้เต็มไปด้วยความร่มรื่นนะครับเนาะ ครับผม ให้ FC ทุกคนนะครับเนาะ พิจารณาเอานะครับเนาะ เลขปู่เพิ่นก็เข้าหลายงวดแล้วครับ แต่ว่าพ่อหมูเพิ่งรู้เนาะ แต่ว่าก็เข้าซุงวดนะครับ งวดมันก็เข้า งวดก่อนก็เข้า เข้ามาทุกงวดครับ เพิ่น ถ้าปู่มาก็เป็นปีแล้วครับ ที่เข้ามาอยู่นี่ แต่ว่าหั้นบ่มีไผรู้จัก ก็ให้แบบเงียบๆ บ่อยากให้ คือเอิกเกริกครับ ให้คนรู้จักหลาย เพราะว่าเพิ่นว่าผิดทั้ง ย้านผิดทั้งวินัยสงฆ์อิหยังแหน่ครับผม ก็ที่มาถ่ายทำกัน หรือว่ามาเอาตัวเลข เอาเลขมงคลนี่ก็บ่อยากให้ไปบอกชื่อวัดชื่อหยังเนาะครับ เพิ่นปู่เพิ่นบอกก็ให้แค่ผู้ที่ศรัทธาอิหยังก็มาไหว้มาสักการะ แล้วก็มาเอาตัวเลขก็กลับเลยครับผม บ่ต้องไปบอกต่อกันฮือฮา แบบว่าอยากให้เป็นเอิกเกริกครับผม มันจะเสียทางปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้เรื่องมันดังมันหยังมา ก็คือไผมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ครับผม ถ้าพ่อหมูก็บ่ได้ทายชื่อวัดชื่อหยังนะครับเนาะ ก็บอกแค่ว่าวัดไชยวานครับผมเนาะ อยู่ในเขตอำเภอไชยวานเฮานี่แหละครับผม สำหรับนักเสี่ยงโชคก็จั่งมาไถ่ถามเอาเนาะครับเนาะ โอ้ เพิ่นก็นั่งอยู่กับผมนี่แหละครับ พ่อหมูครับผม ตัวเลขเนาะ ครับ เช้ามากับแม่หมูก็สิพอจำกับสองคนเนาะ อยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับผม พ่อหมูได้ตัวเลขที่บอกท่านผู้ชมแล้วครับ พอมาเบิ่งตัวเลข ออกจากบ้านมาก็จะหลังจากปล่อยคลิปตัวนั้นแล้ว เข้ามาวัดนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อหมูถือ เพราะชมวัดหน่อยนึงนะครับเนาะ ถ้าว่าชมเป็นสัตว์นานาชนิดครับผม จะเป็นนกเขาเนาะ ครับผม ก็จะมีกระรอก เป็นต้นไม้เต็มเลยครับผม เนาะ วัดก็ร่มรื่นเนาะครับผม มันจะเป็นกระรอกนะครับผม อยู่เทิงต้นไม้ผม เป็นกระรอกครับ แล่นมาผม มันมีตัวสองตัวนะครับ กระรอก กระรอกสีดำตัวนั้น วัดร่มรื่นเนาะ อุดมสมบูรณ์ครับผม หมากไม้ หมากไผ่ หมากไฮ หมากหยังก็เต็ม สัตว์นานาชนิดก็หลายครับ ครับผม ที่บริเวณวัดเงียบสงบดีเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับ FC ทุกคนเนาะ พ่อหมูกับพ่อมาหาปู่แล้ว มาเบิ่งตัวเลขแล้วเนาะ ครับผม ก็พ่อหมูอยากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อหมูด้วยเด้อครับผม งวดนี้ของปู่ไชยวานเนาะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อหมูแหน่ พ่อหมูสิมีกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปให้ FC ได้เฮ็ดผลงานออกมาให้ FC ได้เบิ่งแบบมีคุณภาพ แล้วก็ต่อๆ ไปนะครับเนาะครับ อันที่ เข้าบ่เข้าหรือจะนี่ก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อเนาะแต่ว่าของปู่มันเข้าตลอดครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อหมูก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภ งวดต่อไป2พฤษภาคมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม